เดี๋ยวผมจะเสียบสายชาร์จไว้ เวลาที่เสียบชาร์จแบบปกติก็จะขึ้นแบบนี้นะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 87% เดี๋ยวผมจะเปิดบายพาสชาร์จไว้นะครับ เปิดบายพาสชาร์จ เปิดการแยกประจุ สัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะ อันนี้คือเราเปิดบายพาสชาร์จ ในส่วนของบายพาสชาร์จเอาง่ายๆเลยนะ ไฟจะเข้าที่เครื่องโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านแบต ทำให้เวลาที่เราเล่นเกมนานๆ เครื่องไม่ค่อยร้อนนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการเล่นเกนชิน จากที่ผมทดสอบมาคือเราสามารถเปิดสูงสุดได้ แต่ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 30 อันนี้ 30 32 ประมาณนี้ ถ้าไปนัดลานก็ 20 กว่า นี่ เมื่อกี้ 18 19 นะ แต่ถามว่าเปิดแบบนี้เล่นได้ไหม เล่นได้ ถ้าจะให้ลื่นกว่านี้ก็ลดคุณภาพกราฟิกลงมานะครับ แต่ในรีวิวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบแบบว่าเปิดแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะ frame rate 24 25 นะ อันนี้
The hunter becomes the hunted.
All right, let's finish this fast.
ลองใช้เอฟเฟกต์ให้หมดเลยนะ นี่ ก็ประมาณ 89 นะ เดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกลงมา การแสดงผลเอากลาง กลางเลยนะ frame rate 60
Frozen cooked food. Disgusting.
อันนี้ก็คือในส่วนของเกนชินนะครับ